สวัสดีครับ สมพรสมาร์ทคาร์สามวันนี้ขอนำเสนอ Toyota Yaris 1.5 J ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่นขอแจ้งพิกัดดูรถก่อนนะครับ อยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์เดอะเบสห้านะครับ ล็อก จี สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสีภายนอกรถกันก่อนนะครับ รถเป็นรถสีขาวนะครับ ประวัติรถคันนี้เจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับ เอ่อเอามาเทิร์นกับรถ Fortuner รถมือเดียวออกห้างเลยตั้งแต่แรกเลยนะครับ เจ้าของใช้คนเดียวนะครับ สีนี้คือสีเดิมๆเลยนะครับ นี่เรามาดูด้านท้ายของตัวรถนะครับ ด้านท้ายกว้างขวางนะครับ ยางอะไหล่อยู่นะครับ เครื่องมือก็อยู่นะครับ นี่ภายในห้องโดยสารนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สะอาดสะอ้านครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด ได้สภาพอย่างนี้ถือว่าหายากนะครับ ข้างในสวยงามมากเลยครับ สะอาดครับ รถคันนี้ใช้งานมา หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักไลน์ที่อยู่ทางด้านล่างคลิปมาได้นะครับ หรือไม่ก็ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์ไปเซ็นนอกสถานที่นะครับ อันนี้มาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ เครื่องก็เดินเรียบ อืม ช่วงล่างดีครับ ออกไปก็ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ทางไลน์ทางโทรศัพท์ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถวิดีโอคอลดูรถได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่องสมพรสมาร์ทคาร์สามจะได้ชมรีวิวรถสวยๆกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ